สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้ำ Channel วันนี้แปลกตากันพอสมควรเราไม่ได้มารีวิวรถครับแต่เราอยู่ที่นี่ครับปราสาทหินพนมวันอยู่ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเดี๋ยวเราพากันเดินชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ รู้สึกว่าเคยจะขี่รถผ่าน เพิ่งรู้ว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะครับพอเข้ามา ตาม ข้อมูลที่ได้รับมาคือใหญ่เป็นอันดับห้าของปราสาทหินในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
วันนี้น้ำก็เดินมาจนจนถึงทางทิศตะวัน ออกของตัวปราสาทนะครับ ก็จะมีทางขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ปราสาทค่อนข้างมีขนาดใหญ่ พอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก เท่ากับปราสาทหินพิมายหรือปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ แล้วก็ การดูแลของที่นี่ก็ดูแลดีมากนะครับ สะอาดสะอ้านเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกัน ถ้า ถ้ามันยังสมบูรณ์อยู่นะครับคงจะสวยงามอลังการมากเลยครับมองตรงไปข้างในสุดจะเป็นพระพุทธรูปนะครับ อันนี้ก็ อืมมีเบ้า โอ้ย ซ้าย แล้วก็ มองขวา ดูหินมาดูหินใกล้ๆดูหินทรายนะครับ โคราชบ้านเรา อันนี้เรียกว่าอันหยัง อือฮึ อันนี้เข้ามาบริเวณข้างในปราสาทนะครับ ตัวนี้ จะมีร่องรอยลวดลายของการแกะสลักอยู่ด้วย ทีนี้เขาเรียกว่า ปราสาทประธาน อันนี้เป็นร่องเท่าที่เคยดูใน YouTube อาจารย์เขาได้อธิบายว่ามันเป็นร่องไว้สำหรับใส่เสาไม้นะครับ เราเข้ามาดู มองหน้าต่างด้วย ว้าว อันนี้คือด้านในโอ้ยอลังการ ต้องใช้ความสามารถขนาดไหนเนี่ย ไปเดี๋ยวเรามากราบพระกันนะครับ อันนี้มันตกแต่งนะครับแต่เรามาดูอันนี้อันนี้สมบูรณ์ เห็นว่างานสวยมาก ที่เห็นเหมือนเหมือนไอเสาประตูนั่นเขาเรียกว่าปางน้อยนะครับมีกระจัดกระจายอ้อมตัวปราสาท ประธานเต็มไปหมดเลยสถานที่แห่งนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ โบราณสถาน เหมือนวัดเหมือนโบสถ์ไหมครับ ไม่แน่ใจหรือจะเป็นวัง น่าจะเป็นวัดมากกว่า ว้าว สวย ตกลงไปเก็บไว้เนี่ย คนมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยตอนแรกเหมือนไม่มีคน เนี่ยครับทุกคน อันนี้ผมมองว่ามันน่าจะมีสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างนึงแล้วนี่เป็นประตูที่ยังเหลืออยู่แต่ที่ส่วนที่เหลือน่าจะไม่น่าอยู่แล้วน่าจะเป็นแบบ ห้องพักน้อยๆ
โห อย่าเที่ยวทำกันนะครับ แบบนี้ไม่ดีเลย
ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านทิศตะวันตกของปราสาทนะครับก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับทับหลังนะครับสวยจังสวยจังเลย นี่จะเป็นด้านหลังขององค์พระ แล้วเราเข้าไปดูกัน หินแต่ละก้อนจะมีการเจาะรูเหมือนเป็นสลักเลย โอ้โหเดี๋ยวหุย อันนี้น่าจะเป็นด้านในปะ โอ้มืด อันนี้ด้านในของตัวยอดปรางนะครับ โอ้สูงมาก มีน้อง
พิราบอยู่ในนี้ด้วย ตรงนี้น่าจะมีการตั้งอะไรไว้สักอย่าง ฮึ
โอ้มีน้องค้างคาวมาอยู่ด้วย มันหลับ อันนี้มีร่องรอยของการ เขียนจารึก ที่ตัวเสา ไม่รู้เป็นภาษาอะไรน่าจะเป็นภาษาขอมโบราณนะครับ โอ้นี่เต็มเลย น่าจะมีการแปลไว้อยู่นะครับแต่ต้องไปหาข้อมูล อีกทีนึง โอ้ยาวเลย นี่ก็เหมือนกันครับ เพิ่งเห็นนะครับด้านหลังเดินก้าวมาจะมีตัวหนังสือ ตัวสลักก็จะเป็นคล้ายๆภาษาไทย รัตนโกสินทร์แต่ก็น่าจะเป็น อะไรที่เก่าอยู่เพราะภาษานี้ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยน่าจะมีการจารึกไว้ตั้งแต่ สมัยต้นรัตนโกสินทร์นะครับ อ่านจับใจความได้ว่า พระวรสาสมเด็จพระ จุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินประพาส เป็นเหรอ รัตนโกสินทร์แล้วก็เป็นพวกพศ แล้วก็หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นพระปรมาภิไธย ฝั่งนี้ อันนี้ฝั่งนี้เป็นที่ว่าอ่านเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นพศมองไม่ชัด พระพุทธบาทจำลองนะครับ ไปเราจะเป็นในส่วนของด้านหลังปราสาทก็จะมีร่องรอยฝั่งนู้นก็มีนะคะแล้วก็ ฝั่งนี้จะมีหิน น่าจะเป็นรอยบูรณะหรือที่สถานที่ที่เขาเอาหินมาตัดเพื่อที่จะไปทำปราสาทนั่นเองนะครับ ขับรถมาประมาณแป๊บเดียวค่าเข้าสำหรับ คนไทยก็อยู่ที่คนละสิบบาทแล้วก็คนต่างชาติอยู่ที่คนละห้าสิบบาทแต่ว่าเขาดูแลโบราณสถานแห่งนี้ได้สะอาดสะอ้านดีมากครับ สำหรับท่านใดที่แวะผ่านไปผ่านมาก็ มาดูได้นี่มันรอยรอยหินที่เขาตัดไป ว้าว มันเป็นอะไรที่ Amazing มากนะครับสำหรับคนโบราณ เขาต้อง อันนี้นะครับ อุ้ยตัว น้ำลาไปก่อนพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ถัดจาก ตัวปราสาทนะครับก็ขับรถเลยมาอีกนิดนึงเลยวัดพนมวันมาอีกนิดนึงนะครับจะพบกับ โบราณสถานอีกที่หนึ่งที่เรียกว่าเนินอรพินนะครับ ก็ ที่อ่านตามป้ายข้อมูลเขาบอกว่าเนินนี้นะครับเป็นพลับพลาของหรือที่พักของกษัตริย์นะครับ ที่มาเดินทางมาพักที่นี่ก่อนเพื่อที่จะเตรียมพระองค์เตรียมตัวเพื่อที่จะไป กราบสักการะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปราสาทพนมวันนะครับมันจะเป็นเนินๆตรงกลางเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเขามีการขุดค้นหรือยังว่ามันมีอะไรอยู่ใต้เนินบ้างหรือเปล่า ก็เป็นสถานที่ที่ค่อนข้างใหญ่ พอสมควร คงไม่ใช่บ้านพักของ ชาวบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็ถัดจากตรงนี้ไปนะครับมันจะเป็น สระ โบราณแล้วก็บริเวณรอบๆสระจะมีต้นตาลขึ้นอยู่เห็นไหมมองเห็นไปไกลๆเดี๋ยวเราพาไปดูกันครับ มาถึงแล้วนะครับตรงมาอีกนิดเดียวประมาณห้าสิบเมตรก็จะพบกับว้ายน้องหมา ไม่ใช่พบกับน้องหมาครับจะพบกับเอ่อ สระโบราณเป็นสระบัวขนาดใหญ่กว้างมากนะครับแล้วก็จะมีการปลูกต้นตาลล้อมรอบนะครับ ต้น แล้วเขาทำเป็นทางเดินไว้ให้แล้วก็มีน้องหมาอยู่ที่นี่เต็มไปหมด ไม่รู้ว่าเป็นหมาบ้านหรือหมาจรนะครับ มาเป็นสถานที่ที่แบบเหมาะการถ่ายรูป สำหรับวันนี้นะครับ น้ำ Channel และน้องหมาขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ